กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินงานปรับรูปแบบการตรวจสอบบัญชีให้ทันสมัย โปร่งใส และเชื่อถือได้ โดยมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาเป็นเครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ ได้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และบุคคลทั่วไป ประกอบด้วย 1. การนำโปรแกรมระบบบัญชีที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เพื่อช่วยให้สหกรณ์สามารถบันทึกบัญชีได้รวดเร็ว มีความแม่นยำ และข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ 2. นวัตกรรม Smart 4M ซึ่งเป็นโมบายแอปพลิเคชันที่ช่วยในการบริหารงาน สร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ ประกอบด้วย Smart Me Smart Member Smart Manage และ Smart Monitor ซึ่ง Smart 4M นี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน ระหว่างสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์ และผู้สอบบัญชี
ในการตรวจสอบบัญชีของพวกเราเนี่ยทางผู้สอบบัญชีสหกรณ์ใช้โปรแกรม ทางผู้สอบบัญชีก็จะต้องมีการตรวจสอบด้วยโปรแกรมนะคะ เรามีโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม CAT และ ACL นะคะที่เราใช้ในตรวจสอบเนี่ย CAT อยู่ที่ 34 แห่ง ACL 5 แห่งนะคะ
แต่การที่สภาวะการในปัจจุบันเปลี่ยนไป เนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งผลให้ผู้สอบบัญชี มีความท้าทายในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้น อาทิการที่ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบบัญชีณสถานที่ตั้งของสหกรณ์ หรือการที่ไม่สามารถเข้าไปสอบทานหนี้โดยตรงกับสมาชิกของสหกรณ์ได้ ทำให้ผู้สอบบัญชีต้องปรับตัว และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการสอบบัญชี สหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำจำกัด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบ และได้ปรับตัวเข้าสู่รูปแบบการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ โดยใช้วิธีการตรวจสอบบัญชีระยะไกล หรือ Remote Audit เข้ามาใช้เพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้สอบบัญชีสามารถปฏิบัติงานสอบบัญชีได้ โดยเว้นระยะห่างทางสังคม และประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปตรวจสอบบัญชี ณ ที่ทำการสหกรณ์ โดยผู้สอบบัญชีได้นำเทคโนโลยีนวัตกรรมที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่นแอปพลิเคชัน LINE Facebook อีเมล โทรศัพท์ มาเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบบัญชี เพื่อให้เกิดความโปร่งใส น่าเชื่อถือ และทันเวลาในการดำเนินธุรกิจสหกรณ์
บุคลากรสหกรณ์มีความพร้อมค่ะ ทั้งคณะกรรมการเนี่ยพร้อมที่จะใช้ Smart Manage นะคะ Smart Member แล้วก็ Smart Me เจ้าหน้าที่เราเนี่ยผู้การยอมรับเลยว่า เด็กทุกคนเนี่ยใช้ได้ เพราะว่าในการตรวจสอบบัญชีผ่านสำนักงานตรวจเนี่ยเด็กเราทุกฝ่ายเลยนะ ส่งข้อมูลทางบัญชีผ่าน remote audit ให้ผู้สอบบัญชีได้เลย
นอกจากนี้เพื่อลดเวลาลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค ผู้สอบบัญชียังใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้ร่วมด้วย อาทิการร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom การนำข้อมูลจากระบบสารสนเทศทางการเงิน Input Form มาใช้ในการวางแผนงานสอบบัญชี การใช้โปรแกรม CAT และ ACL ช่วยในการตรวจสอบบัญชี การบันทึกการปฏิบัติงานด้วยกระดาษทำการอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น การใช้ Smart Monitor ที่ผู้สอบบัญชีสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และความผิดปกติทางการเงินของสหกรณ์ได้แบบวันต่อวัน เพื่อจะได้นำมาวิเคราะห์ และตรวจสอบหาสาเหตุเพื่อแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ก่อนที่จะเกิดปัญหา
เนื่องจากว่ากรมตรวจบัญชีสหกรณ์มีการพัฒนานวัตกรรมผ่านแอปพลิเคชันนะคะก็คือเรื่อง Smart 4M ยิ่งในสภาวะการปัจจุบันใช่ไหมคะสมาชิกไม่สะดวกหรอกที่จะเดินทางมาสหกรณ์เนื่องจากว่ากลัวโรคกลัวอะไรต่างๆกลัวการสัมผัสลดการสัมผัสให้มากที่สุดเขาก็จะใช้ผ่านดูผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันอยู่ที่บ้านได้ แล้วก็เป็นการช่วยในการตรวจสอบหรือควบคุมภายในของเขาเองควบคุมภายในช่วยสหกรณ์ก็คือเป็นการยืนยันความถูกต้อง
สหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำจำกัด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จ และเป็นความภาคภูมิใจของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่สามารถก้าวพ้นข้อจำกัดในสถานการณ์ปัจจุบัน สามารถนำข้อมูลทางบัญชีไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการสหกรณ์ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย คือโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจร และนวัตกรรม Smart 4M ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาใช้ในการบริหารจัดการองค์กร จนทำให้สหกรณ์มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ และมีการควบคุมภายในที่ดี เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อน และพัฒนาองค์กรให้เจริญเติบโต สามารถสนองประโยชน์ให้แก่มวลสมาชิกสหกรณ์ได้เป็นอย่างดี